สวัสดีครับเพื่อนครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกคลิปนะ ก็ยังอยู่ในหมวดของ พระ แล้วก็ของที่ระลึกหรือว่าของที่ระลึกหรือ เป็นวัตถุมงคลที่เกี่ยวกับ กษัตริย์อยู่นะครับ เกี่ยวกับสถาบันกษัตริย์อยู่ นะครับ พอดีหยิบพระชุดของ นะฮะของ กษัตริย์มาของรัชกาลที่ 9 ในยุคท่านแล้วก็ นะ พระที่ มีคนแบบว่า นะให้ความสนใจเยอะเหมือนกันเยอะเหมือนกัน แล้วก็เป็นวัตถุมงคลที่ นะครับน่า สะสมน่าเก็บนะเพื่อนๆไม่ใช่เป็นอะไรที่มัน ที่ผมบอกอะถ้าเป็นพระที่หรือว่าวัตถุมงคลที่ นะ มีการอัญเชิญพระบรมฉายาลักษณ์ของ นะพระมหากษัตริย์นะครับ จะเป็น พระองค์ใดก็แล้วแต่นะฮะ แน่นอนแหละครับว่า พิธีในการปลุกเสก นะครับ จะต้องมีความยิ่งใหญ่ แล้วก็มีการอัญเชิญนะครับ มีการเขาเรียกว่ามีการนิมนต์พระสงฆ์หรือพระเกจิอาจารย์เนี่ยทั่วฟ้าเมืองไทยเลย <coughs> มาปลุกเสกนะครับ แล้วก็ทำพิธีเนี่ย นะ เขาเรียกว่าอย่างยิ่งใหญ่สมพระเกียรติ นะครับ สมพระเกียรติ กับพระองค์ท่านทุกๆพระองค์อยู่แล้ว นะถึงจะ เป็นเหรียญยุคที่ไม่ทัน พระมหากษัตริย์ท่าน ยังอยู่ก็ ยังมีมูลค่ายังมีพิธีการที่ทำนะ ที่มีความเข้มขลัง ด้วย นะ พระเกียรติยศนะครับ ของพระองค์ท่านแต่ละพระองค์เนี่ย นะเป็นสิ่งที่ ถ้าใครจะมาทำวัตถุมงคลหรืออัญเชิญพระบรมฉายาลักษณ์หรือแม้กระทั่งพระนามย่อของพระองค์ท่านพปลจปลอะไรก็แล้วแต่เนี่ย นะ มาไว้ซึ่งวัตถุมงคล เหล่านั้นก็ตามนะครับ ผู้ที่ จะทำนะครับ ก็จะต้อง เขาเรียกอะไรมีความ พิถีพิถันเนี่ยนะมีการจัดทำด้วย ให้สมพระเกียรติของแต่ละพระองค์ท่านนะครับ วันนี้เหมือนกัน วันนี้ผมเอาเหรียญนั่งพาน นะ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่มีความ นะครับ มีคนนำมาทำรีวิว แล้วก็ มาแนะนำให้ได้หลาย หลายช่องเหมือนกัน แต่ว่า หลังๆมาไม่ค่อยจะมีใครรีวิวในเรื่องของ นะครับ ในเรื่องของ พระเกี่ยวกับสถาบันกษัตริย์เรา นะวันนี้ผมก็เลยนำมา ให้เพื่อนๆได้ร่วมกันพิจารณาดู นะ เขาบอกเหรียญรุ่นนี้เนี่ยที่นิยมเล่นกันก็จะเป็นประเภทกระบี่ยาวกระบี่ยาวสังเกตจากไหนครับกระบี่ก็คือสังเกตจาก นะเพื่อนๆดูตรงนี้เนี่ยนี่ดูตรงนี้ดูกระบี่ตรงนี้นี่คือกระบี่ยาวถ้าสั้นก็จะสั้นขึ้นไปนิดนึง นะ อันนี้คือเป็นพิมพ์ที่เขาว่านิยมเล่นกันนิยม นะครับนิยม ฉะนั้น นะครับถ้าเพื่อนๆนะได้ไปเจอ เวลาไปเดินตลาดพระหรือว่าไปที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ย นะ เพื่อนๆก็จะได้เก็บนะครับนี่เป็นเหรียญที่มีมูลไม่ใช่มัน ไม่ต้องเอาแบบมูลค่าเงินทองมากมายมหาศาลหรอกนะ แต่ว่าถ้าทางด้านจิตใจนะครับทางด้านพุทธคุณเนี่ยนะผมว่า เหรียญที่เป็น พระบรมฉายาลักษณ์ของกษัตริย์ไทยโดยเฉพาะรัชกาลที่ 9เนี่ยท่านทำเยอะนะท่านทำพระหลายแบบหลายพิมพ์หลายหลากเลย แล้วก็มีการอัญเชิญ นะครับพระบรมฉายาลักษณ์ท่านเนี่ยนะครับมาไว้ในวัตถุมงคลประเภทต่างๆเยอะไปหมด นะเพื่อนๆ ฉะนั้นแล้วเพื่อนๆก็ต้อง ถ้าเจอนะไปเดินที่ไหนแล้วเจอนะ ก็ถึงผมนึกบอกว่า เหรียญพระมหากษัตริย์เนี่ยเป็นเหรียญที่นะครับที่มีบรมฉายาลักษณ์เนี่ยเป็นเหรียญที่มีการทำที่ หรือการจัดสร้าง นะ เขาเรียกว่าอะไร พิธีใหญ่ พิธีใหญ่ แล้วก็มีการเชิญเกจิอาจารย์เนี่ยโอ้โหผมว่านะ ถ้ามองในแง่ของ งานแล้วเนี่ยผู้จัดงานก็จะต้องเชิญระดับเกจิอาจารย์ที่เป็น นะเบอร์ต้นๆน่ะนะมีชื่อเสียงโด่งดังอ่ะมีความเข้มขลังอ่ะนะครับ มาปลุกเสกเหรียญรุ่นนี้ก็เหมือนกันครับโอ้โหหลายๆเป็นหลายร้อยเกจิอาจารย์นะ เป็นหลายท่าน ดังๆนะครับ ที่มาปลุกเสก ฉะนั้นนะครับเพื่อนๆนะเวลาเพื่อนไปเจอ นะครับไปเจอเหรียญไปเจอ พระแบบนี้ที่ไหนเนี่ยให้เก็บเลยนะครับและปันมันจะหายากแล้ว อันนี้ก็น่าจะรุ่นนี้น่าจะสร้างอยู่ประมาณปี 2542 อ่ะ นะ เพื่อนๆ คือถ้าเราเป็นนักสะสมถ้าเราเป็นนัก เก็บพระหรือว่าเป็นนักค้าพระขายพระพวกนี้มีราคาอยู่แล้วเพื่อนๆถึงวันนี้มันราคามันไม่ได้แรงมากแต่ต่อไปเนี่ยผมว่านะ มีโอกาสที่มันจะมีราคาดี นะครับเพราะอะไรเพราะด้วยประสบการณ์ที่ผมบอกอะเราเล่นพระเราอย่าไปเล่นในเรื่องของราคามูลค่าตลาดมากเกินไปถ้าเราไปเน้นไปมุ่งเรื่องราคาตลาดเรื่องราคาอะไรพวกนี้ โอกาสที่เพื่อนจะได้พระเก๊เนี่ยมัน 99.99% ยิ่งบางคนเนี่ยมุ่งหวังนะ อยากจะรู้อยากจะนะครับฟุกอะไรอย่างนี้ไปเก็บพระที่เป็นอย่างพระสมเด็จวัดระฆังอย่างพระเหรียญคณาจารย์ที่เป็นรุ่นเก่าๆที่ผมเคยพูดนะ ถ้าท่านไม่เรียนรู้และท่านยังไม่เข้าใจในเรื่องกระบวนการหรือศึกษาข้อมูลในเรื่องของพระเครื่อง แต่ละรุ่นแต่ละแบบดีแล้วเนี่ยโอกาสที่เพื่อนๆจะได้เจอเนี่ยนะครับหรือไปประสบความสำเร็จในการไปหาพระแบบนี้เนี่ย ยากมากนะเพื่อนๆนะจำคำผมไว้ยากมาก แต่ถ้าเพื่อนๆหันมาเล่นพระในสไตล์ นะครับแบบ ขอ ประสบการณ์ นะ ขอพระที่มีพุทธคุณผมว่าโอกาสที่เพื่อนๆจะได้พระที่ดี นะเก็บไว้ใช้หรือเก็บไว้เก็งกำไรเนี่ยนะ ดีกว่า เราไปมุ่งโอ้ยกูต้องไปหาสมเด็จพระระฆังกูต้องไปหาเกจิยุคโบราณโบราณของพวกนี้ โอกาสที่มันจะหลุดมาถึงมือพวกเราเนี่ยมันน้อย นะ มันน้อย แต่ถามว่ามันมีโอกาสเจอไหมมีแต่ว่า สำคัญสุดคืออะไรครับเพื่อนๆก็ต้องมีความรอบรู้ไงเรียนรู้ให้มันกระจ่างชัดเรียนรู้ให้มัน เข้าใจ แต่สิ่งที่ผมอยากแนะนำอีกอันหนึ่งก็คือว่า เพื่อนเนี่ย พื้นที่จังหวัดของเพื่อนๆเนี่ยนะมันมีเกท่านต้องมีคุณต้องมีเกจิอาจารย์เนี่ย นะจังหวัดท่านเนี่ยอาจารย์จังหวัดไหนท่านมันมีทุกจังหวัดเกจิอาจารย์ที่ดังๆ ยิ่งไปทางใต้ทางเหนือไปหมดเลยมีหมดแหละครับแต่ขอให้เราได้รู้ว่า เกจิเหล่านั้นเนี่ย ท่านยังอยู่ไหมหรือว่าท่านได้มรณภาพไปแล้วหรือว่าท่านมีเหรียญอะไรที่ดังๆไหมจังหวัดท่าน ผมว่าเล่นในพื้นที่ท่านท่านอาจจะได้เจอนะ บ้านเรือนแต่ละบ้านเรือนเนี่ยนะคนยุคโบราณโบราณพ่อแม่รุ่นปู่ย่าตายายอาจจะมีเก็บไว้มีโอกาสได้เจอ นะครับ มีโอกาสได้เจอ ก็คือจังหวัดสมมติว่าจังหวัด ใดจังหวัดหนึ่งอ่ะมีเกจิดังๆเนี่ย ผมว่าโอกาสที่เพื่อนจะไปหาและเจอมีแน่มีโอกาสเจอฉะนั้นนะเล่นผ้าพื้นที่ เล่นผ้าใน ใน ขอบเขตพื้นที่ตัวเอง นะครับ แต่ก็ต้องหาข้อมูลที่ผมบอกว่าจังหวัดของท่านมีพระเกจิ อะไรที่มันมีชื่อบ้าง นะยกเว้นเกจิระดับประเทศเนี่ยไม่ต้องบอกเลยรู้หมดแหละ นะอย่างหลวงพ่อคูณเนี่ยก็อยู่นครราชสีมา วัดบ้านไร่ ถูกไหมเราก็ต้องท่องอย่างเงี้ยจำอย่างเงี้ย นะครับ แล้วก็เดี๋ยวนี้มันหายากเลยนะเพื่อนๆเกจิดังๆใหญ่ๆดีๆเนี่ยน้อยลงน้อยลงน้อยลงนับวันที่จะ หาพระที่มีปฏิปทาที่ดีปฏิบัติดีนั่นนะครับ ยากมากนะยากมากนะ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมาพอวันมีข่าวเรื่องวงการพระเนี่ยก็มัน เดี๋ยวค่อยมาคุยกันต่อวันนี้เราดูเหรียญกันต่อนะ ครับ ก็อยากแนะนำอ่ะอยากให้เล่นพระในพื้นที่ก่อนจังหวัดไหนอำเภอไหนนะครับ โอเคเพื่อนดูนะเห็นไหมเพื่อนดูความคมที่ผมบอกดูเหรียญก็ดูความคมชัดนะครับจะให้มันเบลอนะ อย่าให้เบลออย่าให้บวมนะตามสูตรเลยอะเบลอบวมเนี่ยไม่ได้พระถอดมันจะไม่คม ตัวหนังสือจะต้องคมชัด นะครับเส้นสายรายละเอียดเนี่ยเพื่อนๆก็ดูให้ชัดนะ อะไรเขาเล่นก็สังเกตนะอันนี้เขาเรียกกระบี่ยาวไงแต่ยาวยังไงสั้นยังไงก็ต้องไปสังเกตหาข้อมูลใน Google ได้ นะครับ นะดูตัวตัดเห็นไหมดูเห็นไหมครับเนี่ย2539ผมพูดผิดเมื่อกี้ผมขอโทษทีผมบอก32 39ถ้าปี39ก็ปีกาญจนาไง เห็นไหม เห็นไหม นะครับเนี่ย ตรากงจักรนะมีความหมายนะแต่ละอย่างเนี่ยนะครับ มีความหมายนะครับ เหรียญพวกนี้นับวันจะหายากขึ้นยากขึ้นยากขึ้นเพื่อนๆไม่ค่อยได้เจอหรอกนะมันจะหายากมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ฉะนั้นแล้วเพื่อนเจอเพื่อนก็ต้องเก็บ นะครับของพวกนี้มันไม่มีให้เห็นง่ายๆมันไม่มีให้เราเห็นบ่อยๆนะโอเคเพื่อนๆนะครับเอาประมาณนี้คลิปนี้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยมีเรื่องเล่ามีเรื่องคุย นะครับ เกี่ยวกับเรื่องวงการพระสงฆ์เรานะโอ้ยฟังแล้วก็หดหู่ใจเนาะแต่ไม่เป็นไรหรอกนะครับพระดีๆเราก็ยังมีอยู่ของดีๆก็ยังมีอยู่ให้เราไหว้ได้กราบมันอยู่ที่ใจเราแล้วกัน นะครับโอเควันนี้ก็เอาประมาณนี้เหรียญนี้นะครับ สวัสดีครับ